สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายเลขมงคลนำโชคประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีน้ำเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องคะหน้ามาในรูปแบบใหม่นะคะเพราะว่าไม่มีเวลาตัดคลิปแล้วนะคะพี่น้องคะเนาะเพราะว่าดึกแล้ว <laughs> ต้องขออภัยค่ะมาในรูปแบบใหม่นะคะเนื้อหาสาระเหมือนเดิมค่ะเอาละนะคะเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันนะคะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นในวันพรุ่งนี้จะลงทุนจะได้เงินไหมจะเสี่ยงจะได้เงินไหมจะเป็นแบบไหนเป็นแนวทางนะคะถ้าพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่านะคะก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะคะพี่น้องคะเพียงแต่ว่าในวันพรุ่งนี้ถ้าเราจะลงทุนลงหุ้นหรือเราจะเสี่ยงเราก็อย่ายุ่งนะคะเราก็ต้องมีสตินะสตินะคะถ้าเรายุ่งแล้วเราก็นะคะเสี่ยงไปด้วยอะไรไปด้วยนั้นเนี่ยดูว่ามันจะไม่โอเคค่ะพี่น้องค่ะนะคะและก็เขาบอกว่าในวันพรุ่งนี้ตัวเลขมาจากไหนตัวเลขก็มาจาก มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งที่เรานับถือนะคะสิ่งที่เราขอพรเราไปทำบุญเราก็มีตัวเลขมานั่นคือตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้จ้ะนะคะและตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะอ่าตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรเดี๋ยวป้าหมอเขียนให้เนาะมีเลขห้านะคะ มีเลขห้ามีเลขหกนะคะ มีเลข สองศูนย์ค่ะห้าหกสองศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เลขนำโชคในวันพรุ่งนี้หน้าไพ่ให้เลขห้าหกสองศูนย์ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะตัวเลขที่เกิดจากลางสังหรณ์ของเรา เป็นตัวเลขที่เกิดจากลางสังหรณ์ของเรานะคะว่าเอออยากจะซื้อตัวเลขตัวเนี้ยนะคะอยากจะลงทุนตัวเลขตัวเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ นะตามที่เราเซนพิเศษเลยค่ะนะตามที่เราเซนพิเศษเลยค่ะอ่าถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะ ตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรของพี่น้องวันจันทร์นะคะก็จะมีเลขหนึ่งแปดห้าห้าแปดค่ะหนึ่งแปดห้าแปดค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะเป็นแบบไหนดูกันนะใช้วิธีการแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะป้าหมอไม่มีเวลาตัดคลิปเนาะเออพี่น้องวันอังคารก็ดูว่าจะกังวล ดูว่าจะวิตกกังวลนะคะดูว่าจะเซ็งๆแล้วก็ยุ่งแต่เรื่องของงานนะคะและก็ขึ้นสามดาบ ขึ้นสามดาบเนี่ยจะลงทุนอะไรเนี่ยก็น่าจะหยุดนะในวันพรุ่งนี้นะคะหรือดูดวงของเราเองด้วยนะคะแต่ไพ่ทักในวันนี้ไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะแต่ถ้าจะถามว่าตัวเลขมาจากไหนในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็มีนะคะมีมีไกด์ไลน์บอกว่าเป็นตัวเลขที่เกิดจาก นะคะบ้านช่องของเรานะคะเป็นเลขที่บ้านหรืออย่างไรนั่นแหละค่ะพี่น้องจ๋าเนาะก็จะให้โชคลาภพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะ และถ้าจะถามว่าตัวเลขหน้าไพ่นะคะให้เลขอะไรก็จะประกอบไปด้วยนะคะอ่าเป็นเลขตองหมดเลยนะคะรู้สึกว่าเลขตองนะคะในวันพรุ่งนี้ก็มีเลขสี่นะคะสี่หนึ่งสามสี่ สี่หนึ่งสามสี่นะคะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องวันอังคาร มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันว่าไงคะอ่าพุธกลางวัน อ่าใช้วิธีการแบบนี้นะคะป้าหมอไม่มีไม่มีเวลาตัดคลิปนะคะอ่าพี่น้องวันพุธกลางวันได้อยู่ค่ะเนาะสวยงามมากนะคะมีทั้งราชาเหรียญมีทั้งมีทั้งราชินีเหรียญนะคะแถมมีจักรพรรดิอีกต่างหากนะคะเออก็คือหมายความว่าเราสามารถที่จะลงทุนได้นะคะแต่ไพ่ทักไม่ค่อยที่จะดีนะคะระมัดระวังจะเป็นทุกขลาภอย่างที่บอกนะลงทุนหรืออะไรนั้นเนี่ยก็ต้องต้องมีข้อมูล ต้องมีข้อมูลต้องมีการคำนวณให้ดีนะคะอ่ะมันถึงจะไม่เป็นทุกขลาภหรือ เอ่อถึงจะได้กำไรมานั่นเองแต่ไพ่ออกมาดีแล้วนะคะอ่ะทีนี้ตัวเลขเนี่ยมาจากไหนก็คือตัวเลขหนึ่งมาจากนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือเป็นตัวเลขที่เป็นหัวหน้าเราก็ได้นะคะอ่านั่นนะไกด์ไลน์เดียวพอนะคะและถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะมีเลขสี่มีเลขห้าแล้วก็มีเลขสี่เลขห้านะคะก็คือสี่ห้าสี่ห้านั่นเองนะคะเป็นเลขซ้อนนะคะอย่างนี้เลยนะคะเป็นเลขซ้อนนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธสวยอยู่ค่ะไพ่สวยอยู่นะคะก็จะเป็นอ่าราชินีถ้วยเดอะสตาร์นะคะเออแล้วก็สามถ้วยค่ะ และก็ ราชาถ้วยนะพี่น้องวันพุธกลางคืนก็ไม่เลวนะคะในวันพรุ่งนี้นะลงทุนได้อยู่นะคะอ่าเนาะมันอาจจะไม่เด่นมากมายแต่ว่ามันก็มันก็เป็นไพ่ที่น่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะในวันพรุ่งนี้เนาะและถามตัวเลขหน้าไพ่เป็นตัวเลขเกี่ยวกับอะไรถามตัวเลขมาจากไหน นะ ไพ่เขาชี้มาว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเป็นเลขอายุเราก็ได้นะคะอ่าเป็นเลขอายุเราก็ได้นะเกี่ยวข้องกับเราเป็นเลขเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้นะคะอ่าและก็เป็นเกี่ยวกับอ่าหมายเลขบัตรหมายเลขบัตร ประชาชนของเราก็ได้นี่เนี่ยนะและนะคะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้ก็จะมี เลขสี่หนึ่งเจ็ดสามค่ะสี่หนึ่งเจ็ดสามค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอ่าในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะเสี่ยงได้ไหมดูก่อนค่ะนะคะอ่าไพ่ออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือหยุดพักรบนะอาจจะเสี่ยงแล้วขาดทุนเยอะนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้มีเม็ดเงินเข้ามานะคะก็โอเคนะคะโอเคอยู่ค่ะในวันพรุ่งนี้โอเคอยู่ถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีอนุญาตนะคะอนุญาตนะคะนี่อย่างนี้เลยนะเออและถามว่าตัวเลขมาจากไหน ตัวเลขมาจากไหนนะคะ ตัวเลขของพี่น้องวันพฤหัสบดีมาจากไหนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรหนึ่งละนะคะเฝ้าเฝ้าเฝ้านี่แล้วก็เป็นตัวเลขที่เอ่อมาจากรถมาจากพาหนะของเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีและถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะในวันพรุ่งนี้มีเลขสี่มีเลขสองนะคะมีเลขหกนะคะและก็มีเลขห้าค่ะ อ่านะคะมีสี่สอง สี่สองหกห้าสี่สองหกห้าค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เหรียญแล้วก็ขึ้นเก้าเหรียญมีเงินเข้ามานะคะอ่าสองเหรียญก็ถือว่าเป็นเงินนะคะมีเงินหมุนเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นลงทุนได้นะคะแต่ก็ต้องคำนวณต้องวิเคราะห์ให้ดีต้องอย่าประมาทนะคะนี่คำนวณให้ดีนะคะคำนวณในเรื่องของการลงทุนนะคะเงินเท่านี้ลงทุนเท่านี้ถ้าเราได้กำไรมาจะหลุดค่าลงทุนหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะแล้วก็ guideline ตัวเลขมาจากไหนนะคะ ตัวเลขก็คือเขาบอกว่ามาจาก เอ่อมาจากตัวเลขที่เคยพี่น้องวันวันศุกร์นะคะเคยถูกค่ะว่างั้นนะคะอ่า guideline เดียวพอค่ะและตัวเลขหน้าไพ่มีเลขอะไรมีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขเก้านะคะและก็เลขสองค่ะ มีหนึ่งสี่เก้าสองค่ะพี่น้องวันศุกร์เนาะหนึ่งสี่เก้าสองค่ะโอเคขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะพี่น้องวันเสาร์เป็นเวลาตัดคลิปให้นะคะไม่เป็นไรค่ะนะอ่าสามเหรียญก็ยังมีเงินเข้ามาแต่เงินนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามาจาก นะคะขายสินค้ามากกว่านะเป็นแบบนี้นะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามามากกว่านะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะอืมนะคะแล้วก็ในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าใครจะเสี่ยงก็ก็บอกเลยว่าดวงใครดวงมันนะคะก็ไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่แต่ก็บอกว่าอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนนะคะต้องมีสติสตินะคะต้องมีการคำนวณนี่อย่างนี้นะคะและอย่าประมาทนี่อย่างนี้ในประมาทนะคะ ประมาทว่าเออเนี่ยเราลงทุนงี้น่าจะได้เท่านี้อย่างงู้นงี้นั้นนะอ่าอะไรเงี้ยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าประมาทนะและตัวเลขมาจากไหนเป็นตัวเลขที่มีคนส่งมาให้มาจากทางไกลเนี่ยประมาณนี้หรือตัวเลขที่เออเราเราในลักษณะของการคำนวณอ่าอย่างนั้นได้นะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับตัวของเราแล้วก็มีคนส่งมาให้นะคะอ่าไกด์ไลน์นี้เลยค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์และก็ตัวเลขหน้าไพ่เลขอะไรนะคะมีเลขสาม มีเลขห้านะคะ อ่ามีเลขสี่ นะคะแล้วก็มีเลขศูนย์ค่ะ สามห้า สี่ศูนย์ค่ะสามห้าสี่ศูนย์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะเอาละป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะนะในวันพรุ่งนี้ลงทุนอะไรขอให้มีเม็ดเงินเข้ามามีกำไรเข้ามานะคะลงทุนแล้วไม่ขาดทุนค่ะสวัสดีค่ะ